อันนี้คือ key key หนึ่ง key สองเพราะฉะนั้น มันต้องมีระหว่าง key คือภาพระหว่างกลางระหว่างรูปหนึ่งกับรูปสองนั่นเองนะครับผมระหว่างรูปหนึ่งกับรูปสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นรูปหนึ่งรูปสองในภาษาแอนิเมชันเขาเขาจะเรียกว่า breakdown หรือ บี ดี นะครับ บี ดี ให้สัญลักษณ์ทำเป็นวงเล็บไว้ ถ้าเป็น key ให้ วงกลม บี ดี ให้วงเล็บ อันนี้คือส่วนใหญ่ animator ทั่วโลกก็จะทำกันแบบนี้นะครับ ก็คือว่าตกลงกัน format กันแบบนี้ บี ดี คือช่วงระหว่างนะครับช่วงระหว่างนั่นเองแต่ที่ช่วงระหว่างเนี่ยมันจะมีเทคนิคอีกเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องเทคนิคเรื่องช่วงระหว่างเรื่อง breakdown เรื่อง key slow in slow out เนี่ยตรงนี้สำคัญมากในการทำงานด้าน animation เรื่องเทคนิคศัพท์พวกนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันใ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 นบทต่อไป อันนี้เรามาดู หลักการทำงานก่อนของอุปกรณ์และเครื่องไม้เครื่องมือก่อนนะครับตอนนี้เวลาวาดเนี่ยเราจะวาดรูประหว่างกลางได้ยังไง โดยเอาแผ่นที่หนึ่งไว้ไว้ข้างล่าง แผ่นที่สองไว้ข้างบน แต่แผ่นที่ระหว่างกลาง เอ้า ดันไว้ข้างบน เนี่ย ทำไมไม่ไว้ตรงกลาง มันมีเทคนิคครับ คืออย่างนี้ครับ เวลาเราจับนะครับ ใช้ นะครับ นี่ฮะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มืออย่างเงี้ยครับ เวลาเราทำงานนะครับ เอาสองนิ้วสองนิ้วครับ เวลาในการทำ บี ดี นะครับ เอาสองนิ้วสอดระหว่าง แผ่น แผ่นที่สองกับแผ่นที่เราจะวางนะครับ แล้วก็แผ่นที่แผ่นที่สามนะครับ แผ่นสุดท้ายเนี่ย แผ่นที่หนึ่งเนี่ยที่เราเขียนไว้เนี่ย ให้เป็นนิ้วนางกับนิ้วก้อยนะครับ แล้วก็นิ้วโป้ง ประคองไว้นะครับ เวลาวาดนะครับ ให้ดูแผ่นที่หนึ่ง วาด บี ดี ระหว่างกลาง แล้วดูแผ่นที่สอง เอาใหม่นะครับ งงแน่ๆเวลาวาดนะครับ ให้ดูแผ่นที่หนึ่ง แล้ววาดระหว่างกลางคือ บี ดี นะครับ แล้วมาเปิดดู แผ่นที่สอง งงอีกแน่นอนเอาเลยวาดเลยอ่ะดู นะครับดูนะครับ เห็นไหมเราดูเราดูแผ่นที่หนึ่งใช่ไหมครับเราก็ดูช่วงระหว่างอ่ะเช็ค volume ให้ได้ก่อนเช็ค volume นะครับเช็ค volume แล้วก็เปิดดูแผ่นที่สามเห็นไหมปึ๊บพับเห็นไหม ดูแผ่นที่หนึ่งแล้วมาดูแผ่นที่สองนะครับดูแผ่นที่หนึ่งแล้วมาดูแผ่นที่สองนะครับ ค่อยๆใจเย็นนะครับก็มันก็สนุกนะเหมือนการออกกำลังกายเบาๆด้วยซ้ำไปนะครับ สนุกสนุกกว่าการทำคอมพิวเตอร์เยอะนะครับผมโอเคครับเห็นไหมฮะ โอเค ให้มัน slow ไหน slow slow out อยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ศัพท์เทคนิคค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ วาดเบาๆจมูกหมูแค่ขยับเคลื่อนเบาๆยังไม่เคลื่อนเยอะ เคลื่อนประมาณนี้พอนะครับสมมติว่ารูปที่สองให้เขาหลับตา เวลา turn head นะฮะมันเป็นสูตรเลยครับ turn head ว่าเราหลับตาไหมนะครับ อย่างนี้หู หูโอเคเอาแค่นี้ก่อนนะครับเอาหยาบๆก่อนก็ได้ครับเอาหยาบๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเนียบนะครับถ้าเนียบแล้วเวลาผิดแล้วมันมันแก้ยากนะครับวิธีการทำแอนิเมชันนะครับนี่ตัวนะครับ อืม อันนี้ค่อยๆมือค่อยๆค่อยๆผลักออกมานะครับอันนี้มืออันนี้มือผลักใช่ไหมอันนี้มือค่อยๆผลักออกมาเห็นไหมมือเขาเขาค่อยๆผลักออกมา ผลักฟึบเนี่ยผลักฟึบ เนี่ยผลักนะค่อยๆผลักออกมาแล้วก็ผลักเห็นไหมค่อยๆผลัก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 ออกมาแล้วก็ผลักอ่าเห็นไหมเห็นไหม จะช้านะครับอาจารย์ทำฟ้าช้าดูนะครับ ครับ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็จะมีการแบบเขาเรียกว่าเวลาทำมือสองข้างอย่าให้ทำให้เท่ากันก็คือว่าเวลา timing เนี่ยอย่าทำให้เท่ากันสองข้างเพราะว่าเมื่อไหร่ทำให้สองข้างเท่ากันเนี่ยมันจะเหมือนกับหุ่นยนต์นะครับโดยธรรมชาติของมนุษย์เราเวลาเราขยับซ้ายขยับขวาเนี่ยมันจะมีฝั่งไหนฝั่งหนึ่งที่ออกมาก่อนมันจะไม่เป๊ะนะครับถ้าเป๊ะมันจะเหมือนหุ่นยนต์มันจะรู้สึกแล้วไม่ธรรมชาตินั่นเองนะครับเห็นไหมได้ละ break down เห็นไหมครับ break down สมมติว่า break down เราได้ละ เรามา flip เรามา flip ดู flip ก็เอาแผ่นที่หนึ่งเอา break down ไว้ที่สอง นะครับแล้วก็เอาแผ่นที่สองที่เราเขียนจริงๆแล้วมันก็คือแผ่นที่สามนั่นแหละนะครับจริงๆมันคือแผ่นที่สาม break down คือแผ่นที่สองนะครับอันนี้คือแผ่นที่หนึ่ง แล้วก็มา flip ดูฟึบเห็นไหมครับ อืม อู้เห็นไหมอู้ อู้ อู้ อู้ช้าๆนะครับ อู้ อู้เห็นไหมครับ อาจารย์รู้สึกใส่ feeling มันลงไปด้วยนะนี่คือ flip เห็นไหมฮะเห็นเห็นนิ้วอาจารย์ไหมครับเนี่ย flip เห็นไหมฮะ อู้ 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 อ่ะสมมติอ่าอู้คำว่าอู้นี่ถูกใจละ โอเคละนะครับทุกอย่างโอเคปุ๊บ เราก็ ค่อยใช้ ดินสอสีดำตัดเส้น อันนี้คือ basic ง่ายๆนะครับจริงๆแล้วในการทำงานเนี่ย animator เขาจะมีวางแผนเลยว่า มันจะมีตัวที่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า solo in solo out ตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาอธิบายกันมันคืออะไรนะครับอันนี้คือเราบอกเทคนิคในการทำงานก่อนนะครับให้รู้ว่าอ๋อเทคนิคในการทำแอนิเมชันเนี่ยมันเป็นแบบนี้ง่ายๆ basic ก็คือเป็นแบบนี้นะหลังจากเราได้ปุ๊บอ่ะเราก็ ตัดเส้นนะครับตัดเส้นเราก็ตัด ตัดเลยนะครับผมตัด เนี่ยตัดเส้นเลยนะครับตัดเส้น นิ่งๆหน่อยเหมือนกับ drawing นิ่งๆนะครับ ตัดเส้นนะครับ เวลาตัดเส้นเนี่ย อย่าถมนะครับเพราะว่าเราต้องไปถมสีในเครื่องคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งตัดให้เนียบนะครับ อาจารย์ก็จะตัดคร่าวๆประมาณนี้ก่อนให้ดูว่าอ๋อแล้วตัวสีดำนี่เอาไว้ตัดเส้นนั่นเองนั่นครับผม ที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของพวก clean clean up นะครับกลุ่ม clean up ที่เข้ามาตัดเส้นให้เราจะช่วยหรือหรือผู้ช่วย animator นั่นเองนะครับเราก็ตัดนะครับอาจจะตัดรูปสักหนึ่งรูปนะครับ อาจจะไม่ค่อยเนียบมากแต่เอาเพื่อจะได้เข้าใจในการทำงานให้ไวๆขึ้นนะครับ ครับจะได้ง่ายในการทำงานให้ไวขึ้น นะครับนี่ฮะก็เป็นตัดเส้นมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นตัดเส้นแล้วก็สามารถเอามาทำงานอาจจะเป็นแผ่นที่สามนะครับ ตัวนี้โอเคพอเราตัดเส้นเพราะต้องการเนียบตอนนี้เราค่อยเปิดไฟได้ละนะครับเราก็เปิดไฟเพื่อจะให้มันเส้นมันลำ เหลื่อมกันเยอะไหม volume เท่าไหร่เดี๋ยวเขาว่าเรื่องเรื่องเปิดไฟเรื่องเทคนิคในการ clean up ค่อยเป็นอีก lesson หนึ่งนะครับเพื่อจะได้เดี๋ยวมันจะเยอะไปสำหรับการทำงานด้านแอนิเมชันนี่ครับนี่คือโอเคครับนี่คือภาพรวมนะครับภาพรวมในการ ทำงานที่เป็น Traditional Animation หรือใช้กระดาษนั่นเองนะครับในการทำหลังจากเราทำเสร็จปุ๊บเราก็ตัดเส้นเสร็จปุ๊บเราก็ไปสแกนนะครับหรือถ่ายรูปก็ได้นะครับสแกนแล้วก็ลงสีทีนี้บางคนถามว่าเอ้าแล้วพวกเส้นสีฟ้าจะไม่เจอเหรอเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าในการสแกนเนอร์เนี่ยในยุคก่อนเส้นสีฟ้ามันจะมองไม่เห็นเหมือนกับเราเอา เขียนเส้นสีน้ำเงินแล้วเราปากกาสีน้ำเงินเราไปไปซีล็อกมันจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับอันก็เหมือนกันครับก็คือมันก็จะเห็นเฉพาะส่วนที่เป็นสเก็ตของเราแต่เวลาไปสแกนแล้วเส้นสีน้ำเงินมันจะมองไม่เห็น หรือถ้าเรามีงบเยอะๆเราก็เปิดไฟแล้วก็ dark ทับเส้นสีน้ำเงินทีหนึ่งซึ่งเส้นสีน้ำเงินก็จะไม่มีนะครับซึ่งตอนนี้ปัญหาด้านนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์จัดการได้หมดแล้ว โอเค นี่ก็คือเทคนิคในการทำ ทู ดี Animation ที่ใช้กระดาษ flip เปิด flip เขียนโดย Animator นะครับอันนี้คือ Animator เลยในการทำงานครับก็สำหรับบทนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นบทเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคขั้นสูงต่อไปนะครับจนถึง basic ด้าน Animation เราควรจะเรียนแบบไหน basic ในการพื้นฐานเช่นพวก bouncing ball พวก the wave เนี่ยพวกนี้ต้องรู้ the walk the run the take เนี่ยซึ่งตรงนี้เราจะรู้ ลำดับต่อไป โอเคแล้วเจอกัน เทคหน้านะครับบทหน้าครับสวัสดีครับผม